กูโดนแล้ว กัปตันน้องกูโดนแล้ว
ก๊อฟไม่ต้องปั๊มมากให้มันออกออกก็พาดกับขอบเรือ
พลาดเลยเหรอ
ไม่ต้องพาดก็ได้ให้พี่บ่าวช่วยจับก็ได้อะ
โดนอะไรเข้าไปอ่ะ
อะไรพี่ปู
โดนนั้น
ถ่ายวิดีโออยู่
ดิ้นเลย
มันจะตื้อไอ้พวกนี้
ตื้อ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ทำไมพี่ถึงปวดหลังอ่ะ
ใจเย็นลง
มันหมุนไม่มาดิ
<laughs>
โอ้ยมันอยู่ไม่ไปไหนหรอก
ใส่เบรกมากเดี๋ยวขาดไม่ได้
ค่อยๆเดี๋ยวมันหมดแรงจะขึ้น
โอ้
ตัวมันหนักต้องเข้าใจตัวมัน40 โลแล้วก็คอยกระพือ อ้าว
พี่เอาขวดมาหรือเปล่าใส่ให้ผมเนี่ยฮะ พี่เอาขวดมาใส่ให้ผมป่ะเนี่ย
ฝาหม้อ
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นบอกต้องรีบ ย้ายครบหนึ่งคันแล้วกัน
จับแน่นๆแล้วกันมือขวา
หนักเฮ้ย
กำคอเลย
มาขึ้น
ลองมือไม่ได้ลอกอ่ะ
ลองมือ โยกขึ้นดิ
เอาเวร
ขึ้นเบา
กัดกูทั้งวันทั้งคืน
มันตื้ออยู่ให้มันออกก่อนให้มันหมดก่อน ไหนใส่เบรกอีกหน่อยนึงดิ
ต้องใส่เบรกอีกมันหมุนไม่ได้
ๆอย่าไปใส่เบรกเหยียบขาไม่ต้อง
มัน
พอแล้ว
เมื่อวานพี่อาจพี่ก็ไม่ใส่เบรกนะ
ไม่ต้องใส่เบรกเลยพอ
เอาตะกร้าอย่า
ให้มันออกไป
เอออย่าตะกร้าเดี๋ยวนะ ตอนเบรก
หมุนไม่ได้เลยหมุนก็แขนเราสาย
โอ้ย
ใส่อีกหน่อยนึงได้อยู่ นั่นแหละพี่เลศ
ยก
หมุนแทบไม่เข้าเหมือนเดิมมันจะติดปมหน่อย สายมันต่อไว้
แอบไปติด
อย่าโยกอย่าโยก
แอบไปติดข้อแล้วระวังมือนะมือกระแทกไอ้นี่นะหลัง
อย่าโยกอย่าโยก
ออกปล่อยออกไปดิ
ไม่ออกเลย
โดนแล้วครับน้องก๊อฟ <laughs>
เอาฝาหม้อใส่ผมเปล่า
ตามคำขอ
มือกระแทกที่ปักคันนะ
เอากลาง
เอาฝาหม้อมาใส่ผมไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยดงเบ็ดดงเบ็ดระวังดงเบ็ด พี่เก็บออกให้หน่อย
เก็บมีดหรอก โยกขึ้นแล้วเก็บไปทีนี้ เก็บมันหมดสมบูรณ์ครับ
ไม่ออกเลย
<laughs> มันตื้อ
ขึ้นเนี่ยให้ขึ้น
เมื่อวานพี่อย่างงัดเนี่ย
มันตื้อไวกว่าวะ เขาว่าไม่ขึ้นหรอกบอกนะ
เอาให้น้องร้องพี่ ไม่ขึ้นมันก็เยอะอย่างเงี้ยทั้งคืนเอา
เฮ้ยมีตัวเปล่า มันดิ้นไหมดิ้นไหม
ไม่มีดิ้นเลยนะ
เฮ้ยเติร์กูหลอกแล้ว
เป็นเป็นเป็น
เออ มันไม่มีดิ้นเลยนะพี่
มันตื้อนั่นแหละ
ใช่เหรอ
เราจับอยู่เฉยๆมันดึงมูฟเลย
เป็นแล้ว แต่เมื่อคืนน่ะ
ขึ้นอีก
<laughs> ไม่ไหว
มันใช้ปลาไหมเนี่ย
ป๋า
เป็น
ขึ้นยกดิยกดิยก
ไม่กระเบงอะโลนั้นเหรอวะ น่าจะโลนั้นนั่นแหละ
ไอ้นั่นน่ะแต่ได้มือชุบแป้ง
เอาก๊อฟ3 นาทีแล้วนะ3 นาทีแล้วนะ
คันใครนะใครตอนนี้คันใคร
ไม่ได้อะไรเลย
เขาบอกไม่ได้ว่าเราขอไอ้โรนันตัวหนึ่งเป็นของเราแล้วตัวเนี้ย
ลง
ใช่ไหม
ได้
เมื่อกี้พูดกันแล้วไง
เรียกขึ้นเลย เอาใจมาตัดสาย
เริ่ม เริ่มมาเริ่มทิพย์ละเหือ
เอาใจ
อย่าไปกระแทกมากดึงเนิบ
ถึงเริ่มเอาตัว
เนิบเนิบเนิบ
ข้อหรือเปล่า
กำมือขวาแน่นๆเลย
มันไม่ดึงเลยนะ
กำไปเลย
ไม่ใช่มันไม่ดึงเลยนะ
มันจะดึง
ไม่ดิ้นเลยนะ
มันจะดึงกันนั่นแหละ
ไอ้เตอร์เว้ยเตอร์คนขายแรก
มันจะหนืดงั้นแหละ มันจะหนืดงั้นแหละ ไหนไหมไปยังดุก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 อยู่เลยมันก็ลงอยู่เลยเห็นไหมน่ะ
ยามก็ขายแบบเนี้ย
มันตามคลื่นเปล่า
นั่นแหละ
ขายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเรือโยกแล้วมันออกเปล่า
มันลอยยังมันลอยยัง มันลอยยังนะ
ปลาเว้ย
มันออกไหมคนจับอะรู้อยู่ดีว่าออกไม่ออก
ลอยมันขึ้นมาเยอะยัง
มันดึงผมพับเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมันขึ้น
พอเดี๋ยวก็บอก
แขก
มันขึ้นมาเยอะยังนะยังไม่ขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยมึงมากินข้าวปล่อยให้เด็กมันเล่น
ใครเอาฝาหม้อใช่เหรอ
แขก
ไม่ได้ตามคลื่นเหรอ
มึงเชื่อกู
ปลา
ออกไหม
พี่หนึ่ง
ออก
พี่หนึ่งบอก
มึงมานั่งกินข้าว
ออกไหม
ออกนี่จะเก็บไม่ได้
ไม่เก็บไม่ได้เป็นไรเห็นมันออกเลย
ระวังหลุดออกจากเข็มขัดนะ หอกให้สุด
แค่นี้ก็ขึ้นแล้วโต
เดี๋ยว
ค่อยค่อยค่อยใจเย็นใจเย็น
พี่น้องสาย
เบ็ด
ใจเย็น
โหด
ร่วมใจครับ
พอ
ระวังลอกกระเด้งนะเว้ย
ไป อ่ะเก็บ
โต
ไม่มีตัวล็อกนะ
พี่น้องสายโหด
ปลาได้
งัดสิ
เอาพี่อ่ะมันขึ้นมาก่อนมันค่อยขึ้นช้าๆดิ
ไอ้ มึงอย่าโยก
อย่าโยกอ่ะเก็บอ่ะเก็บ
มึงอย่าโยกแบบนี้ได้
อ่ะค่อยขึ้น
แบบนี้ได้อยู่
ช้าๆอ่ะขึ้น